สวัสดีครับ ผมแมนนะครับ คนบันเทิงและการเกษตรนะครับฝากซองไว้นะครับเมื่อนี้มาเอ็ดเชื้อเห็ด เผาะนะครับ เชื้อเห็ดเผาะของเรานะครับเห็ดเผาะกับประมาณ โล โลเกือบสองโลนะครับ จะได้ปั่นสองรอบ เห็ดเผาะก็คือเป็นเห็ดเผาะที่ ที่แก่แล้วนะครับ บ้านผมก็เอิ้นว่าเห็ดเผาะเฒ่า เห็ดเผาะที่แก่แล้วนะครับ เห็ดเผาะแก่แล้ว ขั้นตอนวิธีนะครับคือเอา เห็ด นะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับ น้ำตาลทรายแดง ประมาณสองขีดนะครับ เทลงเลย แต่ก็จะได้ปั่นสองรอบนะครับ ปั่นสองรอบ ข้าว เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าหุงสุกเรียบร้อย เอาลงเลยนะครับ จากข้าวนี่คือเป็น เป็น อาหารของ ของเชื้อเห็ดนะครับของสปอร์เห็ด อันนี้กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลกับกะเอา ทุกอย่างไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ว่ามีอย่างตายตัวนะครับ กากน้ำตาล น้ำกับเป็นต้องเป็นน้ำฝนนะครับเด้อ น้ำฝนเท่านั้นนะครับ น้ำใส่จักน้อย แล้วก็ใส่เครื่องปั่นครับ ปั่นให้ละเอียดเลย จะใส่เครื่องปั่นนะครับ ชึบ ขั้นตอนวิธี ปั่น ปั่นให้ละเอียด อ่าละเอียดแล้ว ละเอียดแล้วก็ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเขาละเอียดแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ละเอียดแล้วจะเป็นแบบนี้ เอาตัวนี้นะครับ วางไว้ก่อน นี่ เอามาลงใส่ถังน้ำฝนนะครับ เตรียมถังไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ เตรียมน้ำให้ไว้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นถังน้ำฝนอย่างดี ลงจากฟากฟ้า นี่คือขั้นตอนวิธีของการ ปั่นเชื้อเห็ด เพาะนะครับ แล้วก็ทำการหมักไว้นะครับหมักไว้ สิบห้าวันให้เขาขึ้นสปอร์นะครับแล้วก็พ่นทุกวัน สำหรับการเอเสือเห็ดเพาะจังในกับฝากไว้นะครับสำหรับ ช่องของแมนคนบันเทิงและการเกษตรนะครับฝากไว้เป็น เรื่องของเรื่องใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนเดอร์ครับสวัสดีครับ